ฝนกำลังตกเลยค่ะตอนนี้ มาเจอคุณลุงท่านหนึ่งไม่รู้ว่าเมาหรือว่า แกล้มนะคะ แกก็มานอนหนาวเปียกฝนหมดเลยค่ะ ก็เลยมา พากันไปหาเสื้อ มาห่มมาคลุมมาใส่ให้แกนะคะ แล้วก็หาเป็นผ้ายางมาปู มาช่วยกันปูให้แกนะคะ แล้วก็ยายแกใจดีมากแก ทำแกใส่เสื้อใส่อะไรให้ลุง น่าจะเป็นคนเร่ร่อนค่ะ คนจร ก็มาหาอะไรคลุมให้แกเพราะว่าแกนอนหนาวสั่นนะคะ แล้วก็ ไม่มีใครสนใจดูแกเนาะแล้วก็เห็นแล้วก็สงสารแกคนแก่อะค่ะ ก็หาอะไรมาคลุมมาห่มให้แกกันหนาวไปค่ะ วันนี้เราก็ได้ทำบุญกันนะคะ ช่วยกัน ก็แกดูน่าสงสารมากค่ะ วันนี้ก็ได้ซื้อข้าวซื้อปลาทูซื้อน้ำให้แกกินด้วยค่ะวันนี้